ช่วงนี้ค่ะจะพาไปเลยในเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะเม็ดเงินเนี่ยเสี่ยงว่าหลังจากมีการยกเว้นตมหกค่ะก็มีเม็ดเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มีการเดินทางผ่านด่านพรมแดนสะเดาเพิ่มขึ้นถึง
ค่ะ อืม ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังมีการยกเว้นตมหกค่ะรายละเอียดเป็นบือติดตามพร้อมกันในช่วงของ
แหลงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสกิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สกิดข่าว ตม.สงขลาเผยจำนวนนักท่องเที่ยวมาเลเซียและชาวต่างชาติเดินทางผ่านด่านพรมแดนสะเดาเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าหลังยกเว้นตมหกเป็นการชั่วคราวจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหนุ่ยเอาข่าวข่าวความคืบหน้าหลังคอรมอเขามีมติยกเว้นยื่นแบบตมหกผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็เป็นเพราะว่าตรงกับช่วงฤดูการท่องเที่ยวของมาเลเซียก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้าไทยผ่านด่านพรมแดนเนี่ยนะเพิ่มมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอเทียบกับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเรื่องนี้นี่นาพันตำรวจโทธิติวัฒน์ ฤชานุกูลรองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาได้บอกว่าการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดามีแนวโน้มผู้โดยสารและก็ผู้เดินทางเข้ามาในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะชาวมาเลเซียหากเปรียบเทียบจำนวนตัวเลขช่วงวันที่หนึ่งถึงแปดพฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่นะที่มีการยกเว้นยื่นแบบตมหกก็พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้โดยสารเดินทางเข้าออกทุกสัญชาติประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน คนส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เพิ่มขึ้น แปดหมื่นแปดพัน คนก็คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จ้าสำหรับการยกเว้นยื่นแบบตมหกเนี่ยนะก็ทำให้นักท่องเที่ยวไม่ต้องเสียเวลาในการกรอกข้อมูลช่วยลดความแออัดบริเวณหน้าด่านรวมถึงช่วยให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ประหยัดเวลาในการตรวจเอกสารได้ราวสิบวินาทีต่อคนจากเดิมที่ต้องตรวจคนละสี่สิบห้าวินาทีก็เหลือเพียงแค่สามสิบห้าวินาทีทำให้หนึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่หนึ่งคนก็สามารถตรวจเอกสารให้นักท่องเที่ยวได้ถึงหนึ่งร้อยสองคนเลยละจ้าแต่ว่าจากเดิมหนึ่งชั่วโมงเขาตรวจเอกสารได้เพียงแปดสิบคนก็เพิ่มขึ้นจากเดิมในนาเย็บสองคนหรือว่าคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ยะน้องสาวหน่อยก็ว่ามันลดไปได้มากเลยนะ ส่วนด้านรองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาก็ได้บอกอีกว่าไทยผ่านมาพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันแรกที่มีการยกเว้นยื่นแบบตมหกโดยได้เน้นย้ำแนวทางในการรองรับนักท่องเที่ยวให้มีการจัดเคาน์เตอร์ในการตรวจผู้โดยสารฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออกให้เพียงพอต่อการบริการรวมทั้งให้มีการประชาสัมพันธ์การยกเว้นยื่นแบบตมหกให้จัดทำป้ายอธิบายขั้นตอนต่างๆเสภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษามาเลเซียเพื่อจะอำนวยความสะดวกพร้อมกับเน้นย้ำหลักการทำงานในช่วงเวลาที่หนาแน่นเจ้าหน้าที่จะต้องนั่งให้บริการเต็มทุกเคาน์เตอร์แล้วก็ปฏิบัติงานโดยยึดหลักสะดวกรวดเร็วปลอดภัยประทับใจก็เลยอยากจะขอให้ผู้โดยสารแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนนี่นะมั่นใจในขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่นะจ๊ะ บ๊ายบาย